สวัสดีครับ วันนี้พี่แบงค์จะมาพิสูจน์คุณสมบัติ nCr บวกกับ nCr บวกหนึ่ง แล้วมันมีค่าเท่ากับ n บวกหนึ่ง cr บวกหนึ่งนะครับ โอเค เรามาเริ่มกัน เราพิสูจน์นะครับ เพียงจะพิสูจน์จากฝั่งซ้ายไปหาฝั่งขวา ฝั่งซ้ายของเราตอนนี้คือ nCr บวกกับ nCr บวกหนึ่ง เราพยายามจัดรูปให้มันกลายเป็นรูปฝั่งขวาให้ได้ โดยที่พี่แบงก์ก็กระจายตามสูตรธรรมดาออกมา ตัวนี้ก็คือ n factorial หารด้วย n ลบ r factorial แล้วก็ r factorial บวกกับ n factorial หารด้วย n ลบ ตรงนี้มันคือเอาสองตัวนี้ลบกัน มันก็เลยกลายเป็น n ลบ r ลบหนึ่ง factorial นะครับ แล้วก็คูณอยู่กับ r บวกหนึ่ง factorial โอเค ทีนี้ถ้าข้างบนเนี่ยพี่แบงค์ดึง n factorial ออกนะครับ มันก็จะเหลือกลายเป็นหนึ่งส่วนด้วย n ลบ r fact r fact บวกกับหนึ่งส่วน n ลบ r ลบหนึ่ง fact แล้วก็ r บวกหนึ่ง factorial ถัดมาเราก็จะเอามันมาบวกกันเนี่ย เราก็ต้องทำคอรนอทำให้ตัวส่วนมันเท่ากัน แต่ทีนี้การหาคอรนอเนี่ยพี่แบงค์จะหายังไง มาลองดูกันอย่างนี้ว่าถ้าพี่แบงค์ลองดูจากตรง r fact กับ r บวกหนึ่ง fact นะครับ เพราะว่าเห็นว่ารูปมันใกล้ๆกัน เราบอกว่า r fact เนี่ย มันก็คืออย่างนี้เลย r fact มันมีค่าเท่ากับ r คูณ r ลบหนึ่งคูณ r ลบสองคูณ r ลบสามไปเรื่อยๆ จนทั้งสามคูณสองคูณหนึ่งถูกไหมครับ ในขณะเดียวกัน r บวกหนึ่ง factorial เราบอกว่ามันมีค่าเท่ากับ r บวกหนึ่งคูณ r คูณ r ลบหนึ่งคูณ r ลบสองไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคูณสามคูณสองแล้วก็คูณหนึ่งเราบอกว่าในการหาคอรนอเนี่ย เราพยายามที่จะดึงตัวซ้ำออกมาตัวร่วมกันออกมา แล้วตัวไหนไม่ร่วมกัน เราค่อยออกมาดึงทีหลังใช่ไหมครับ เพราะในในที่นี้เนี่ยตัวนี้มันซ้ำกันมันร่วมกันอยู่ นี่ตัวนี้ จนกระทั่งถึงข้างหลังเลยล่ะ มันร่วมกันหมดเลย ยกเว้นตัวแรกอย่างเดียวที่ r บวกหนึ่งมันไม่ร่วมกันอยู่ แปลว่าคอรนอที่ได้ออกมาเนี่ย มันก็คือดึงตัวร่วมออกมาเป็น r r ลบหนึ่ง r ลบสองไปเรื่อยๆกระทั่งสามคูณสองคูณหนึ่งแล้วตัวที่ไม่ซ้ำก็คือ r บวกหนึ่งเนี่ย เพียงก็ดึงออกมาทีหลังสุด เห็นไหม เพราะฉะนั้นสรุปแล้วคอรนอของมันออกมา r บวกหนึ่งคูณกันไปเรื่อยๆถึงสามคูณสองคูณหนึ่งก็คือ r บวกหนึ่ง factorial นั่นเอง ดังนั้นเพียงบอกว่าตอนนี้ตัวส่วนตัวแรกชุดแรกของพี่แบงก์ก็คือได้มาเป็น r บวกหนึ่ง factorial ในขณะเดียวกันถ้าเราลองสนใจตัวข้างหน้าบ้าง n ลบ r กับ n ลบ r ลบหนึ่งถ้าเราลองสังเกตมันก็คล้ายๆกับไอตัว r กับ r บวกหนึ่งเนี่ยครับ เราบอกว่าถ้าเรากระจายตัว n ลบ r นะครับ fact มันก็คือ n ลบ r คูณ n ลบ r ลบหนึ่ง คูณ n ลบ r ลบสองไปเรื่อยๆกระทั่งสามคูณสองคูณหนึ่ง แล้วในขณะเดียวกันตัว n ลบ r ลบหนึ่งนั้นพอออกมาตัวแรกก็ออกมาได้ n ลบ r ลบหนึ่งตรงนี้เลยถูกไหม แล้วก็ค่อยลดลงไปทีละหนึ่งก็กลายเป็น n ลบ r ลบสอง แล้วก็สามคูณสองคูณหนึ่ง เพราะฉะนั้นสรุปออกมาถ้าตัวไหนซ้ำก็ดึงออกมา ตัวไหน ไม่ซ้ำเดี๋ยวเราก็ค่อยดึงตอนหลัง สรุปแล้วมันก็เลยกลายเป็น n ลบ r คูณ n ลบ r ลบหนึ่ง n ลบ r ลบสอง ไปเรื่อยๆกระทั่งถึงสามคูณสองคูณหนึ่ง นี่คือคอรนอ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วคอรนอก็เลยมีค่าเท่ากับ n ลบ r factorial ตัวนี้นะครับ เราก็บอกว่าในการทำเนี่ย เราจะต้องทำให้ตัวส่วนมันกลายเป็นตัวนี้ให้ได้ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราลองสังเกตดูทั้งบอกว่าตัวข้างหน้า n ลบ r มันเท่ากันแล้วแต่ r fact มันยังไม่ใช่ r บวกหนึ่ง fact ทำยังไงให้ r fact มันกลายเป็น r บวกหนึ่ง fact นี่ไงครับมีกี่ r fact ถ้าเราอยากจะทำให้มันกลายเป็น r บวกหนึ่ง fact เราก็ต้องทำให้มันมี r บวกหนึ่งเติมเข้ามาตรงนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นพี่แบงค์ก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นตรงเนี้ยพี่แบงค์ต้องคูณเข้ามาด้วย r บวกหนึ่งทั้งบนทั้งล่าง ถูกไหม แล้วในขณะเดียวกันไอตัวข้างหลังเนี่ย พี่แบงค์บอกว่ามันมี n ลบ r fact กับ n ลบ r ลบหนึ่ง fact ตัวข้างหลังเนี่ยเราจะต้องทำให้มันกลายเป็น n ลบ r fact อย่างนี้ให้ได้ ทำยังไงให้ n ลบ r ลบหนึ่ง fact กลายเป็น n ลบ r fact เราก็ต้องเติม n ลบ r เข้ามาตรงนี้เช่นกันแปลว่าตัวนี้เพียงก็คูณ n ลบ r เข้ามาทั้งบนทั้งล่าง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือมี r บวกหนึ่งบวกด้วย n ลบ r ถูกไหมครับ แล้วในขณะเดียวกันเราก็ยังคงมี n factorial เหมือนเดิม ซึ่งถ้าหากว่าเอา r ลบ r มันก็หายกันไป แล้วข้างบนเนี่ยมันกลายเป็น n บวกหนึ่ง ถ้าเอา n บวกหนึ่งมาคูณกับ n fact ข้างหน้ามันก็เลยกลายเป็น n บวกหนึ่ง factorial ถูกไหม หารอยู่ด้วย n ลบ r fact แล้วก็คูณกับ r บวกหนึ่ง fact แม่งบอกว่าตัวนี้มันใกล้เคียงกับอันนี้จัง ใกล้เคียงยังไง ถ้าหากว่าพี่แบงค์ลองมาเขียนกระจายมันออกมาดู ตัว n บวกหนึ่ง cr บวกหนึ่งเนี่ย เวลาเขียนกระจายออกมามันก็คือ n บวกหนึ่ง factorial หารด้วย ถ้าหากว่าเราสองตัวนี้ลบกัน มันก็คือ n บวกหนึ่งลบกับ r ลบหนึ่งถูกไหมครับ กระจายเครื่องหมายลบแล้ว แล้วก็มี r บวกหนึ่ง factorial เอ๊ะเราจะเห็นว่าเมื่อกี้ตรงนี้บวกหนึ่งลบหนึ่งเนี่ยมันหายกันไปเลยอะ แล้วมันก็กลายเป็น n ลบ r factorial เอ้ยมันก็เหมือนตัวนี้เลยสิ แต่ถ้าเวลาเราอยากจะพิสูจน์เราคงจะต้องเขียนให้มันใกล้เคียงเขียนให้มันเหมือนเขาอะ แพงเลยใช้หลักการบวกเข้าลบออกหมายความว่าอะไรก้อนเนี้ย จากเดิมที่มันมี n ลบ r เฉยๆงั้นก็บอกว่าเพียงขยับนิดนึงแล้วกันนะ แล้วพี่แบงก์ก็เติม บวกหนึ่งเข้าไปแล้วก็ลบหนึ่งออกไป มันก็ได้ค่าเท่าเดิมนี่จริงไหม ถ้าหากว่าพี่แบงค์เขียนแบบนี้ ถูกป่ะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้ พี่แบงค์ก็บอกว่าถ้าพี่แบงค์เติมเข้ามาอย่างนี้ นะ มันก็กลายเป็น n บวกหนึ่ง fact แล้วก็ r บวกหนึ่ง fact เพราะฉะนั้น ในที่นี้มันก็เลยกลายเป็น n บวกหนึ่ง c r บวกหนึ่งอย่างนี้ได้เลย นะครับก็เท่ากับข้างขวาละ right side นะครับ ถามว่าคุณสมบัตินี้เอาไว้ใช้อะไรได้บ้างเช่นเช่น เราบอกว่าเรามี เจ็ด ซี สาม แล้วก็บวกด้วย เจ็ด ซี สี่ นะครับมันจะได้เท่าไหร่ปกติเราก็ต้องไปค่อยๆคิดเลข แต่พี่แบงค์บอกว่าถ้าคุณสมบัตินี้ เรามาใช้ประโยชน์ เราจะใช้ประโยชน์ได้ว่า ตัวเนี้ย ตัวมาก ถ้าลองสังเกตดูนะเออขอโทษครับไม่ใช่ตัวนี้เป็นตัว n ตัวนี้เป็นตัว n ขอแค่ข้างบนมันเท่ากันแล้วข้างล่างเนี่ยมันต่างกันอยู่หนึ่ง ถ้าข้างล่างต่างกันอยู่หนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้นะครับมันจะกลายเป็นว่าเราเลือกว่าตัวข้างบนเนี่ยบวกหนึ่งเข้ามา ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยเราเลือกที่ตัวมากมาตอบ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างในที่นี้พี่แบงค์ก็บอกว่า เจ็ด ซี สาม บวก เจ็ด ซี สี่ แทนที่เราจะต้องไปคิดเลขสองครั้ง เราก็อาจจะบอกว่าได้ว่ามันก็คือตัวข้างบนมันเท่ากันอยู่ให้บวกหนึ่งเข้าไปก็เลยกลายเป็นแปดตัวข้างล่างให้เลือกตัวมากก็เลยกลายเป็น แปด ซี สี่ แล้วเราค่อยคิดเลข แปด ซี สี่ อย่างเดียวก็พอ มันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็บางครั้งมันอาจจะเอาไปใช้ในการพิสูจน์คุณสมบัติอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งแบงค์บอกว่าเดี๋ยวพี่แบงค์อ่ะจะเอาไปใช้ในการพิสูจน์เรื่องของทฤษฎีบททวินามต่อไปนะครับโอเคเพราะฉะนั้นคุณสมบัตินี้ลองจำกันดูนะครับมันเอาไปใช้ได้งานได้ พอสมควรเลยแหละ โอเคนะครับ